สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องแหล่งน้ำบนโลกกันนะคะ โลกของเราเนี่ยประกอบไปด้วยมะด้วยน้ำนะคะ มากถึง สามในสี่ส่วนของพื้นที่ทั้งหมด น้ำบนโลกก็จะมีน้ำทะเลอยู่ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหก นะคะ และอีกร้อยละ สองจุดสี่ ก็จะเป็นน้ำจืด พื้นผิวของโลกแต่ละแห่งจะมีภูมิประเทศและความแข็งแรงทนทานไม่เหมือนกัน แรงโน้มถ่วงจะทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เซาะพื้นดินของโลกนะคะ จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศ โดยครอบคลุมนะคะ พื้นที่ในสาม สามในสี่ส่วนของพื้นผิวของโลกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเค็ม อย่างเช่น ทะเล มหาสมุทร ส่วนน้ำจืดอย่างเช่น บึง แม่น้ำ น้ำในดิน น้ำบาดาล ก็จะมีปริมาณน้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาณน้ำเค็มบนโลกนะคะ ด้วยแหล่งน้ำต่างๆนะคะ ในธรรมชาติก็จะเกิดจากการที่ฝนเนี่ยตกลงสู่พื้นโลกและก็สะสมอยู่บนผิวดินและใต้ดิน เราจะสามารถจำแนกน้ำบนโลกนะคะ ได้เป็นสองประเภทก็คือแหล่งน้ำผิวดินและแหล่งน้ำใต้ดิน ลำดับที่หนึ่งนะคะ แหล่งน้ำผิวดิน ก็จะหมายถึงแหล่งน้ำที่อยู่บนผิวดิน เนื่องมาจากภูมิประเทศของพื้นผิวของโลกของเราเนี่ย มันไม่ราบเรียบเสมอกัน จึงทำให้น้ำไหลรวมกันลงสู่น้ำผิวดินต่างๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็นแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำจืด กับแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำเค็มนะคะ แหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำจืดกับน้ำเค็มนะคะ มาดูรายละเอียดกันดังนี้นะคะ แหล่งน้ำเค็มก็จะได้แก่ทะเลนะคะ มหาสมุทร ซึ่งมีความกว้างใหญ่ไพศาลและอยู่ในระดับที่ต่ำสุดของผิวโลก โดยน้ำทะเลเนี่ยจะครอบคลุมนะคะ ครอบคลุมพื้นผิวโลกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด ความเค็มของน้ำเนี่ยก็จะเกิดจากการละลายของแร่ธาตุต่างๆ จำพวกเกลือหินยิปซัมแอนไฮเดรตนะคะ หรือคาร์บอเนตบางชนิดบนแผ่นดินและก็ผิวโลกนะคะ ใต้ผิวโลก ต่อไปแหล่งน้ำจืดนะคะ แหล่งน้ำจืดเนี่ยก็ได้แก่ทะเลสาบน้ำจืด ธารน้ำแข็ง แล้วก็แม่น้ำนะคะ เขาบอกว่าถ้าสมมุติให้น้ำบนโลกมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ส่วน จะพบน้ำปริมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนเป็นน้ำเค็ม อีก สองจุดห้า ส่วนเป็นน้ำจืดนะคะ หากเรียงลำดับปริมาณน้ำจืดจากโลกที่มากที่สุดไปหาน้อยที่สุด สามารถเรียงได้ดังนี้ก็คือ ธารน้ำแข็ง และพืชน้ำแข็งนะคะ น้ำใต้ดิน ชั้นดินเยือกแข็งคงตัวและน้ำแข็งใต้ดิน ต่อไปก็จะเป็นทะเลสาบ ความชื้นในดิน ความชื้นในบรรยากาศนะคะ บึง แม่น้ำ และน้ำในสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งน้ำในสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีน้อยที่สุด ซึ่งมันอยู่ในสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะคะ น้ำจืดที่มนุษย์สามารถนำไปใช้ได้จะอยู่ในรูปของแหล่งน้ำบางแหล่งอย่างเช่น แหล่งน้ำจืดบนโลกที่มนุษย์นำมาใช้ได้ยาก ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของน้ำแข็งที่อยู่ขั้วโลกและก็บางส่วนจะเป็นน้ำใต้ดินนะคะ ต่อไปแหล่งน้ำจืดที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ได้แต่มีปริมาณที่น้อย ก็จะพบได้บริเวณผิวดินอย่างเช่น แม่น้ำลำคลอง หนอง บึงนะคะ ทีนี้มาดูแหล่งน้ำใต้ดินกันเถอะ แหล่งน้ำใต้ดินก็จะเป็นแหล่งน้ำจืดที่มีปริมาณมากที่สุดในโลกนะคะ หรือมีปริมาณมากที่สุดบนโลก เกิดขึ้นได้ยังไงแหล่งน้ำใต้ดินนะคะ แหล่งน้ำใต้ดินเนี่ยจะเกิดจากการไหลซึมของน้ำผิวดิน ลงไปในเนื้อดินที่มันมีรูพรุนสำหรับอากาศนะคะ ดังนั้น ดังนั้นเมื่อผิวดินเกิดความชื้นหรือมีฝนตก เม็ดดินก็จะเก็บไว้ในรูพรุน จนกระทั่งดินเนี่ยอิ่มตัวด้วยน้ำ น้ำส่วนหนึ่งก็จะไหลบ่าไปตามผิวพื้นผิว เอ่อ ผิวของดินนะคะ ที่อยู่ข้างใต้ และน้ำอีกส่วนหนึ่งก็จะไหลซึม ซึมลงสู่ดินด้านล่างนะคะ ที่ลึกลงไป ซึ่งชั้นดินด้านล่างเนี่ยจะเป็นชั้นดินตะกอนเนื้อหยาบที่สามารถกักเก็บน้ำบาดาลไว้ได้เรียกว่าหินชั้นหินอุ้มน้ำนะคะ ชั้นหินอุ้มน้ำเนี่ยก็จะมีหินทราย กรวด ตะกอนทรายนะคะ ซึ่งหินพวกนี้จะยอมให้น้ำซึมผ่านได้โดยง่ายเนื่องจากเขามีช่องว่างระหว่างอนุภาคของชั้นหินนะคะ มีขนาดใหญ่จึงสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้เป็นปริมาณมากจนกลายเป็นแหล่งน้ำบาดาลนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ